เกิดอิหยังขึ้นพี่น้อง ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผม ได้ออกมาโพสต์บนเฟซบุ๊กส่วนตัวเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา ซึ่งเรื่องราวมันสิเป็นจั่งใด เฮาเข้าไปรับชมรับฟังกัน ทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้โพสต์เรื่องราวนี้ขึ้นมาว่า พูดถึงเรื่องความซื่อสัตย์ต่อคนที่ผมรัก ผมก็ถวายหัวใจให้มาโดยตลอดทุกวินาที เพราะผมรู้ว่าผมมาจากที่ไหน และกำพืดผมเป็นใคร แต่สิ่งที่ผมได้รับเป็นการตอบแทน คือความเจ็บปวด ถ้าไม่เป็นผมคงไม่มีวันเข้าใจ ผมไม่อยากเป็นแบบนี้ เพราะผมรักเขามาก ผมก็เจ็บมากเหมือนกัน และนี่เป็นรักแรกของผม เมียคนแรก ผมพยายามสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์แบบที่สุด ในรูปแบบของผม ไม่ว่าจะทำอะไรก็นึกถึงหน้าลูกๆ เสมอ จนตอนนี้มันเหมือนระเบิดเวลานับถอยหลังลง แต่บางทีคนเราอะ ไม่ใช่ปูนไม่ใช่เหล็กที่จะทนได้เสมอ ผมอาจจะไม่ดีพอสำหรับเขา ก็ยอมรับเพราะอายุน้อย และอาจไม่เพอร์เฟกต์สำหรับเขา แต่ผมไม่เคยคิดนอกใจเขาเลย แม้แต่สักครั้งเดียว ก็มีแต่ก้มหน้าก้มตาทำงาน ทำมาหากิน สร้างเนื้อสร้างตัว เพื่อคนข้างหลัง มันผิดที่ผมยังอายุน้อย และผิดที่ผมไม่ดีเท่าที่เขาต้องการ แล้ววันนี้สิ่งที่ผมได้รับการตอบแทนจากความซื่อสัตย์คือ จุดๆๆ และบักผู้ชายคนนั้นเป็นใคร มันดีแค่ไหน ปล่อยให้หยามน้ำใจผมถึงขนาดนี้ ทำไมไม่นึกถึงหัวอกของผมบ้าง และปล่อยให้มันลอยหน้าลอยตา จนวินาทีนี้ ปล่อยให้มันหยามศักดิ์ศรีของความเป็นผัว พ่อของลูก หรือแม้กระทั่งความเป็นผัวของหัวหน้าวง บักผู้ชายมันก็ไม่มียางอาย ไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย ก็รู้ว่าเขามีลูกมีผัว ทำไมมึงถึงไม่ยอมถอย ถ้าผมไม่ดีตรงไหน บกพร่องตรงไหน บอกสอนผมสิ ผมพร้อมที่จะแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อคนที่ผมรักที่สุด เพื่อครอบครัว ทำไมต้องทิ้งกันกลางทางแบบนี้ ลูกสองแล้วนะ มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริงหรือเปล่า ที่คุณปล่อยให้คนที่สามเข้ามาทำร้ายครอบครัวของเรา คนนี้บอกเลย กินบนเรือนขี้รดบนหลังคา สุดท้ายนี้แสงทองฟินแลนด์มันก็คือส่วนหนึ่งของตัวผม ทุกอย่างยังต้องเดินหน้าและพัฒนาต่อไปเพื่อคนข้างหลัง ปล. ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สถานะความเป็นพ่อแม่ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมตลอดไป นี่ก็สิเป็นข้อความที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาพูด ได้ออกมาโพสต์เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา กะจากที่ได้อ่านก็เหมือนกับว่ามีปัญหาภายในครอบครัว ระหว่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วกะทางพี่แพรวพราวแสงทอง แต่กะยังบ่รู้เหตุผลที่แท้จริง ไม่รู้เรื่องราวมันเป็นไปยังไง เพราะว่าอันนี้คือฝั่งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ได้ออกมาเว้า ออกมาพูดก่อน บ่รู้ว่าเจอปัญหาประสบปัญหาอิหยัง มีปัญหาอะไรภายในครอบครัว แล้วเรื่องมือที่3มีจริงหรือไม่จริง อันนี้ก็บ่ทันรู้เป็นที่แน่ชัด เพราะว่าทางพี่แพรวพราวก็ออกมาพูด ออกมาโพสต์อีกแบบนึง ซึ่งเมื่อทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์แบบนี้ออกมา ศิลปินหรือว่าจะเป็นคนที่รู้จักกันก็เข้ามาให้กำลังใจกัน เข้ามาพูดคุยถามความเป็นไปเป็นมา อย่างเช่นต้อมน้อย สามีของนิลุยก็บอกว่าบ่มีบักใดมาแทนบอสได้ดอกครับ ฮักบอสทั้งสองเสมอ สดนำชัยก็บอกว่าเทคแคร์เด้อน้อง อีกหลายคนเลยครับผม เข้ามาให้กำลังใจกัน กำลังใจครับ กะถือว่าเรื่องนี้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเฮาก็เห็นอยู่แล้วว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับทางแพรวพราวแสงทองเอง เขาก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหลายแฮง สู้กันมาตั้งแต่บ่ทันมีอิหยัง จนซุมื้อนี้มีทุกอย่าง มีครอบครัวที่อบอุ่น มันอาจสิเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่บางช่วงบางเวลาบ่เข้าใจกันหรือเปล่า ทางแพรวพราวแสงทองเองก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดคือกันนะครับผมว่าเหยียบฉันให้จมดินไปเลย ถ้ามันทำให้เธอมีความสุข ถ้าคิดว่ามันเป็นผลดีกับลูก เด็กตาดำๆที่กำลังเติบโต ขอบคุณที่ยังมีบางคนมองเห็นเหตุผล และเชื่อมั่นในตัวผู้หญิงคนนี้ ฉันไม่ใช่คนดี 100% แต่กูกะบ่ได้ชั่วพอสิทำลายครอบครัว และเหยียบย่ำคนในครอบครัว หรือพูดเพื่อให้ตัวเองสูงขึ้น และเหยียบให้อีกคนต่ำลง นี่หรือคำว่าลูกผู้ชาย ต่อไปนี้อะไรจะเกิดให้มันเกิด แต่จงจำไว้นะ ผู้หญิงมันจดจำทุกเหตุการณ์ มันอาจจะไม่เคยพูด แต่มันสะสมทุกอย่าง อย่าคิดว่าตัวเองทำถูกทุกอย่างเสมอไป ฉันก็คนมีความรู้สึก เจ็บปวดเป็น โพสต์นี้ โพสต์เดียวและโพสต์สุดท้ายที่ฉันจะพูด เพราะลูกคือหัวใจ นี่ก็สิเป็นข้อความที่ทางแพรวพราวแสงทองได้ออกมาเคลื่อนไหว หลังจากที่มีประเด็นมีกระแสขึ้นมา กะรอเบิ่ง รอติดตามกันไปครับผมว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะลงเอยแบบไหน FC แฟนคลับกะบ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ดอกครับผม เพราะว่าทั้งสองคนกะเป็นคนที่ FC ติดตามมาตั้งแต่ช่วงแรกๆ มี FC แฟนคลับพ่อฮักแม่ฮักมา แล้วก็เห็นว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทางแพรวพราวแสงทองเอง ก็ตั้งแต่เปิดโตคบกันมาก็มีแต่เรื่องดีๆ ออกมา เฮ็ดวง เฮ็ดแบรนด์ เฮ็ดผลิตภัณฑ์ออกมา รองรับ FC แฟนคลับ สร้างความสุขให้ FC แฟนคลับ FC แฟนคลับก็เลยสนใจเหตุการณ์นี้เป็นพิเศษ ก็รอติดตามเบิ่งว่าสิมีผู้ใดออกมาชี้แจงอิหยังอีกบ่ มาพูดคุย มาเว้ามาเล่าเหตุการณ์อีกบ่ ให้ FC แฟนคลับได้สบายใจ ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันสิบ่บานปลายไปกว่านี้ มันสิบ่กระทบถึงครอบครัวแสงทองฟินแลนด์ไปมากกว่านี้ จั่งใดกะเป็นกำลังใจให้บอสทั้งสอง ให้คุยกันดีๆ ใจเย็นๆ คุยกันด้วยเหตุผล ทุกคนกะสิอายุโต อายุหลายกันแล้ว แต่บางช่วงบางเวลามันคนละมุมมอง เพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับพี่แพรวพราวแสงทองเองกะอายุห่างกันมาก ความคิดในวัยมันอาจสิต่างกันแหน่ เฮากะใช้เหตุผลเข้ามาคุยกัน คุยกันด้วยความดี ด้วยความจริงใจ เดี๋ยวเรื่องราวต่างๆ มันอาจสิเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดกันซื่อๆ มันบ่มีอิหยังมากมายไปกว่านี้ อยากให้คุยกัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำอยู่นี่ กะเพื่อลูกสองคนเด็กน้อยตาดำๆ ที่กำลังเติบโตไปเหมือนที่พี่แพรวพราวแสงทองได้ออกมาเว้านั่นเอง จั่งใดก็ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับ คอยเบิ่งคอยติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจทางแสงทองฟินแลนด์แหน่เด้อครับ